งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
อาวรณ์ยะยิ่งแล้วอาลัยพร่ำเฮย ปวงพี่จะจากไกลร่ำร้อง มาลุล่วงยามวัยเกษียณสู่บำนาญ ทรวงแซ่ทะเทิดซ้องส่งเอื้อยอาดูร วันวานเวียนผ่านพ้นตามกาล เคยร่วมสุขสราญค่ำเช้า เริงรื่นชื่นเนาวนาน ครืนครั่นบันเทิง จำห่างจรจากเหย้า แต่นี้ถวิลหา
ผู้นำทางให้สอนศิษย์ด้วยดวงใจด้วยดวงฤทัยไม่ไหวแสนห่วงแม้เวลาเลยลับลวงถึงงานจะสุมหนักสวงพวกเราทั้งปวงรักในอาชีพครูครูมีหัวใจตั้งมั่นมีรักให้ศิษย์ทั่วกันไม่เคยคิดปันแบ่งไปให้ใครรักที่ครูมอบให้คือรักศิษย์ด้วยดวงใจเป็นเส้นสายใยเชื่อมโยงต่อกัน
ประวัติส่วนตัว คุณครูวรวลัญช์ สามแก้ว เกิดเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนาเดิม กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรคนที่สองของคุณพ่อจินดา ขำกุศล และคุณแม่เรนู ขำกุศล สมรสกับคุณครูบุญเลิศ สามแก้ว มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน คือ นางสาวศศิพิมล สามแก้ว และนายปัณวิทย์ สามแก้ว เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมาก ประวัติการทำงาน เริ่มบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โรงเรียนดอยเต่าวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่ และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้ย้ายมาประจำโรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรจังหวัดเชียงใหม่ จนถึงปัจจุบัน คุณครูวรวลัญช์ สามแก้ว เป็นผู้ที่ทุ่มเทแรงใจและแรงกายในการพัฒนาเด็กอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เด็กมีความรู้ทางด้านวิชาการและวิชาชีพ จนสามารถพัฒนาตนเองและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนให้กับคณะครูในโรงเรียน ทั้งในเรื่องการเรียนการสอน และการปฏิบัติตนตามหน้าที่ของคุณครูในด้านต่างๆอย่างเสมอมา
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนา ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ล ม เจ้าเอ๋ย ชะไหนเลย ไม่เคยจะหวน มา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง
ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ชุดการสอนงานใบตอง เป็นคณะกรรมการประเมินผลงานในการเลื่อนวิทยฐานะของคณะครู และเป็นผู้คัดกรองงานให้คณะครูในการยื่นขอมีวิทยฐานะ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ
ลม เจ้าเอ๋ย ชะไหนเลย ไม่เคยจะหวน มา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพา เธอมา อีกครั้ง